สวัสดีจ้า Hello everybody สำบายดีพี่น้อง Hello 大家好 <laughs> 你食晏晝啊大家好啦 มาเด้อจ้ามากินข้าวจ้าพี่น้อง คือเก่า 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 กินแซ่บกินนัวคือเก่าจ้าพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้กิน วันนี้ก็จะกินปลาแซลมอนทอดกับข้าวเหนียวเด้อจ้า 今日食糯米飯同埋三文魚，煎三文魚啊 มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกัน โอ้ย อากาศหนาวไม่รู้จะกินอะไรเนาะ ข้าวเหนียวก็มีส่ำนี้แหละ มีข้าวเหนียวอยู่นิดเดียวหมดแล้วจ้ะ หมดแล้วข้าวเหนียว มีแค่นี้ มีข้าวเหนียวอยู่หน่อยนึงเหลือจากเมื่อวานนี้จ้ะ ข้าวเหนียวเหลือจากเมื่อวานนี้ก็จะกินให้หมดเลยจ้า มันแข็งแล้วจ้ะ ไม่ได้อุ่นไม่อะไรหรอก มันเหลืออยู่แค่กำมือเดียว มากินเด้อพี่น้องมา มาเด้อจ้า 你拉一齊食啊大家 ข้าวเหนียวก็แข็งจ้ะ <laughs> กินมาตั้งแข็งๆ อย่างนี้แหละ โอ้ มาจ้า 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 ใช้มือแล้วเด้อ แซ่บ เค็มๆ มันๆ เนาะ ปลาแซลมอนทอด ข้าวเหนียวมันเหลืออยู่กำหนึ่งเนี่ย เหลืออยู่กำมือหนึ่ง ลูกสาวกินเหลือเมื่อวานนี้ มากินให้หมด ไม่ได้อุ่นหรอก มันเหลือแค่นิดเดียว เอาใส่น้ำนี้ไปเลย กินซะก่อนหิว หิวข้าว มาเช้าไม่ได้กินอะไรจ้ะ 今朝冇食飯啦，今朝冇食嘢，所以就肚餓。 Come on everyone. Today I have, just a minute. Today I have salmon, fried salmon with the stick rice. ปลาแซลมอนกับข้าวเหนียวมันเข้ากันจ้ะ แซ่บแซ่บ เค็มๆ มันๆ เนาะ หนังมันก็กรอบ ทอดเอากรอบ โอ้ย หิวข้าวหลาย หิวข้าวแฮง มาเรือผู้ใหญ่ยังบ่ทันได้กินข้าว มากินข้าวนำกบน้อยจ้า อากาศหนาว เมืองไทยก็หนาวอ่ะ 14 องศา แซ่บหลาย โอ้ย ทีแรกจะว่าทอดเสร็จแล้วกะว่า จะเอามาหั่นหอมซอย ใส่พริก ใส่น้ำปลา ใส่มะนาว กะว่าจะทำแบบนั้นนะ ทีนี้แบบมันกินกับข้าวเหนียวก็เลยทำแบบนี้อะ ทอด แซ่บ เมื่อคืนตี 3 โอ้ พี่น้อง โทรศัพท์จากเมืองไทยรับไม่ทันหรอก สงสัยจะโทรมายืมเงิน สงสัยปีใหม่แล้ว ญาติจะโทรมายืมเงินจ้ะ เขาว่าตี 3 แล้วจะโทรมาถามทุกข์สุขทำไมนี่ ใช่ไหมล่ะ ญาติฉันน่ะปกติไม่โทรมาหรอก ถ้านอกจากเรื่องเงินแล้วไม่โทรหรอก ไม่ถามทุกข์สุขอะไรหรอก นอกจากเรื่องเงินแค่นั้นเอง รู้ไส้รู้พุงดีนะ ดูก็รู้ในโทรศัพท์เป็นสายของเมืองไทย จะปีใหม่แล้วก็โทรมายืมเงินน่ะ ไม่มีเงินให้ใครยืมหรอก ฉันไม่ได้ทำงาน พูดไม่รู้กี่สิบหนแล้ว ไม่มีงานทำมาจะมายืมอะไรกับคนที่ไม่มีงานทำเนาะ แปลกจริงๆเลย อยากไปยืมนู่นไปยืมธนาคารนู่น มีที่มีทางมีบ้านก็ไปจำนองเข้า ไปยืมธนาคารนะมันได้อยู่แล้วแหละ ธนาคารก็หักเงินเดือนเอา เงินเดือนเท่าไหร่จะผ่อนเท่าไหร่ก็ว่าไป ไม่ต้องมายืมฉันหรอก กะจะมายืมฉันน่ะกะว่าจะไม่ใช้ไง <laughs> กะว่าไม่ใช้ก็ได้ไง พี่น้องกันน่ะกะไม่ใช้ก็ได้ไง ถ้าว่ายืมธนาคารมันก็ต้องใช้มีความจำเป็นต้องให้เขาทุกเดือนทุกเดือนก็ต้องหักทุกเดือนใช่ไหมล่ะ ทีนี้เขาก็หักก็เสียดายใช่ไหมล่ะ ทีนี้ถ้าพี่น้องกันเนี่ยก็มายืมเนี่ยพี่น้องกันยังไงก็ไม่ให้ก็ได้ใช่ไหมล่ะ ความคิดมันเป็นแบบเนี้ย ที่ฉันน่าลำบาก ติดหนี้ติดสินเขาฉันไม่เคยเดือดร้อนญาติพี่น้องเลยนะจะบอกให้นะ กินไปก็บ่นไปแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> น่ารำคาญ ไม่อยากบ่นเท่าไหร่หรอกนะ โอ้ยไม่อิ่ม <laughs> ไม่อิ่มจ้า ทำยังไงล่ะทีนี้ไม่อิ่มเดี๋ยวสัก สักเย็นๆจะไปกินอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ว่าข้าวเหนียวมีอยู่หน่อยเดียว กินก็ไม่อิ่มแล้วเนี่ย กินก็กินไม่อิ่มเนาะ ไม่ถึงครึ่งท้องเลยเนี่ย 仲未飽啊，就嚟食晒啊，仲未飽啊！半肚都冇啊，而家仲肚餓。晏啲再食啦。เย็นๆจะไปกินอีกรอบหนึ่งจ้า มันยังไม่อิ่มจ้า มันยังหิวอยู่เนี่ย ก็เมื่อเช้าไม่ได้กินอะไร 今朝冇食嘢，特別肚餓啊。หนังมัน แซ่บ ปลาแซลมอนทอดอร่อยที่สุด ฉันว่า ผัวฉันไปตลาด ฉันจะให้ผัวฉันซื้อปลาฉลามมา ฉันจะทำปลาฉลามให้ดู เออ พอดีว่าหน้านี้ไม่มีปลาฉลาม มีปลาฉลามขายตัวเล็กๆอ่ะ ฉันกะว่าจะให้ผัวฉันซื้อมาตัวหนึ่งฉันจะทำให้ดู ปลาฉลามนะ คนส่วนมากเขาไม่ค่อยกินปลาฉลามกัน เขาทำไม่ค่อยเป็นนะ เนื้อปลาฉลามอร่อยนะ ฉันกะว่าจะซื้อปลาฉลามมาไว้วันหลังก่อน ฉันจะซื้อปลาฉลามมาทำให้ดูนะ โอ้ยหิว ยังไม่อิ่มเลย <laughs> จงไม่ป๋าว่าที่เอสเซ็กไซนะ หูโถงัว หิวจัดพี่น้องเลย กินแค่นี้ก่อน ฉันน่ะตื่นแต่เช้าถึงอากาศหนาวก็ตามทีแต่ฉันก็ตื่นแต่เช้า ตื่นมาทำงานบ้านงานช่อง บางคนอากาศหนาวก็นอนตื่นสายกันแต่ฉันไม่ใช่ ฉันนอนตื่นเช้าทุกวัน ถึงจะให้หนาวขนาดไหนก็แล้วแต่ฉันก็ตื่นแต่เช้า มันนอนไม่ได้จ้ะพี่น้อง อายุเยอะแล้วมันนอนไม่ค่อยได้ ถ้านอนไม่อยากจะตื่นเนี่ยมันไม่สบาย มันจะปวดหัว ฉันอยากนอนสัก10 กว่าชั่วโมงเนี่ย หมอบอกฉันนอนเยอะไม่ได้ฉันอายุเยอะแล้ว นอนวันหนึ่ง5-6 ชั่วโมงพอดีแล้ว เขาบอกคนอายุเยอะนอนมากไม่ดีจ้ะ มันนอนไม่ได้เองไม่ใช่อะไรหรอก กินแค่นี้ก่อน แซ่บ พอดีแหละ ข้าวเหนียวปั้นหนึ่ง กินหมดแล้ว กินแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะไปลวกบะหมี่กิน หิวข้าวยังหิวอยู่เลยเนี่ย เอาจงใบป้าพอเอาเสกสายนะ เสร็จจุชินนะ ก็มาอ่านที่ตัวจีหมิ่นเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปทำบะหมี่กิน กินแค่นี้ก่อนพี่น้องเอ้ยกินหมดแล้ว กินน้ำไปก็ยังชั่ว พอดีละ เดี๋ยวจะไปลวกบะหมี่กินอีกรอบนึง สักตอนเย็นๆแล้วนะ โอเคแล้วจ้า วันนี้ใครวันเกิดล่ะ วันเกิดเนอะ สุขสันต์วันเกิด ขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วกันนะคะ 邊個啊？今日生日，祝你生日快樂啦！再見啦，大家，拜拜拜。